โอ้แซ่บหลายเด้อ พันนั่นแหละ อร่อยมากๆไหม อะไรอร่อย
ข้าวต้มค่ะ
ข้าวต้มแล้วข้าวเหนียวอะอร่อยมีฟันเคี้ยวกันไหมอะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีฟันเคี้ยวกันจะเคี้ยวได้ไหมนะหมูนั่นน่ะ เมื่อยบ่
เบาหวานกำลังขึ้น
อ๋อให้มันขึ้นเฮ็ดหยังเอามันออกไป เอามันออกไป
สวัสดีนะครับ วันนี้ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะฮะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะสมโภชองค์กฐินที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการแห่กฐินนะฮะไปทอดที่วัดบ้านโพนแคนตำบลหนองบัวบานอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ระยะทางจากที่บ้านไปที่วัดนี่ก็ประมาณ 60 กว่าโลนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย การแห่องค์กฐินนะฮะสนุกสนานฟ้อนรำ กันสนุกจริงๆนะครับ ระยะทางที่เราจะเดินนี่ก็ค่อนข้างจะ ไกลไหม <laughs> ก็พอได้อยู่เนาะนะฮะพอได้อยู่พอได้อยู่
ไปเลยครับไปเลยไปเลย ยาวไปเลยครับยาวไปเลย
ก็จะให้ชมภาพบรรยากาศนะฮะการแห่องค์กฐินนี่แหละนะฮะไปทอดที่วัดบ้านโพนแคน วัดบ้านโพนแคนเนี่ย ย้อนเท้าความนิดนึงนะฮะเป็นวัดที่ หลวงตาสุขนะฮะหลวงตาสุขอิสโรเป็นผู้ที่ก่อตั้งขึ้นนะฮะเป็นผู้ที่สร้างขึ้นมานะครับซึ่งหลวงตาสุขอิสโรเนี่ยก็ถือว่า เป็น คุณพ่อนะฮะของ แม่นะฮะก็เป็นผู้ที่สร้างวัดนี้ขึ้นมาก่อตั้งวัดนี้ขึ้นมานะครับ
บ่ฮัดไปอิ่มท้องเขาคุณผู้บอกกินซะแล้วพี่น้องเอ๋ย
ก็ถือว่าเป็นการทอดกฐินแบบ บ้านๆเลยเนาะนะฮะไม่ได้มีพิธีรีตรองอะไรเยอะแยะมากมาย
ฝากติดตามผลงานค่ะของทีมงานรถแห่เอกชัยมิวสิก
นี่หน่อยนี่ใส่นี่หน่อย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนี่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  <laughs> โอ้โห ลืมแก่ไปเลยนะฮะ นี่บริเวณหน้าวัดบ้านโพนแคนนะครับ ก็มีเหล่าอสมนะฮะมาร่วมฟ้อนรำด้วยนะครับ
มีคุณแม่ เข้ามา ให้รู้ ตัว อย่าตัวน้ำคุยกันจอ
การแห่องค์กฐินก็จะเริ่มเข้าวัดเข้าประตูวัดแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปเวียนรอบศาลาที่ ทำพิธีทอดกฐินเนี่ย3รอบด้วยนะครับ
น้องไปสีรอกมาเขาบอกเป็นพัญญาถูกตั้งตามใบทะเบียน ยังให้หลอกเลยคนคืนใจ
ตอนนี้ก็ให้ชมภาพบรรยากาศการไปเรื่อยๆนะฮะ
คนที่ห้าคนพลาไซเป็นลูกสาวลุงไพรถ้าละมาคน รวบรวมมาแล้วแล้วเป็นดังข้อมูล
ใช่น้องไหม
คนที่สี่ที่สามตามมาก็คือศรีราชาเป็นแม่
ยอมเลย มันต้องผ่านนั้นแหละ
ก็เตรียมตั้งองค์กฐินให้พร้อมในการที่จะเวียนรอบศาลาที่จะทำพิธีทอดกฐินนะครับ ในขณะที่รอก็ฟ้อนกันไปเรื่อยนะฮะ ฟ้อนกันไปเรื่อย เป็นยังไงยายสอน <laughs> ผมไปแจมหน่อยนะฮะ ดูน้าเสมสิ ดูน้าเสม กับน้าติ๊ก น้าล้อมก็มานะฮะ ญาติพี่น้องเยอะนะฮะ ญาติพี่น้องเยอะ เชิบเชิบ นี่จากสุรินทร์นะฮะ จากบ้านขวาว
เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินสอกคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซ่คำเสียงลำเขียนแกนละเลียนนำหลวงพ่อแดง
อันนี้ก็จะเป็นน้องโดนนะฮะ ขับรถแห่หอกฐิน ขับรถหอกฐินมาตั้งแต่บ้านขวาวสุรินทร์นู่นนะฮะ ก็มาถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพนะครับ อันนี้ก็เป็นประเพณีนะฮะของแต่ละท้องถิ่นนะฮะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีการกวาดพื้นที่ถนนก่อนนะฮะ อาจจะปัดเป่าสิ่งเลวร้ายอะไรพวกนี้นะฮะ ให้ออกไปจากพื้นที่ที่เราจะทำการแห่องค์กฐินด้วยนะครับ ก็สนุกสนานกันไปนะฮะ สนุกสนานกันไปในการแห่องค์กฐินนะฮะ เป็นพุ่มกฐินนี่นะฮะ ก็ถือช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ มือหนึ่งถือมือหนึ่งก็ฟ้อนไปนะครับ ตาม อัธยาศัย อากาศก็ดีนะฮะ ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ ให้ดูภาพหอระฆังนะฮะ ที่วัดบ้านโพนแคน คนกวาดก็ยังกวาดไปนะฮะยังกวาดต่อเนื่องกันไปนะครับจนกว่าจะครบ3รอบ อันนี้นะติ๊กกับคุณแม่นะฮะบาทนะฮะตาลปัตรนะครับก็แบ่งๆกันไปนะครับคนฟ้อนก็ฟ้อนกันไปคนถือก็ถือกันไปนะครับ น้าเสมนะฮะน้าเสมหัวหน้าวงนะฮะ น้าสอนโอ้โห อะไรเยเล็กนี่มาทำอะไรเธอ มีเจ้าบ้านนะฮะ
เจ้าอยู่แห่งคนใด บุญบ่หลายไม้ไว้ก็บ่ได้ ได้ว่าพานสาวเท่าอายุเจ้า40ปลายไฟยังแหง งามสำเภา เจ้าคงจะงามสู่มากกว่าสาวใด บุญพลาย
ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ นัดกันแล้วเปล่าปีเสียมาจึงพอกันน้อ ดอกสิเต่าขึ้นทิพย์ กระทิ
ก็ให้ชมบรรยากาศต่อเนื่องกันไปนะครับในการแห่รอบองค์กฐิน แหวะ <laughs> น้องสาวผมเองนะฮะ ก็ดูสีหน้าแต่ละท่านแต่ละท่านนะฮะยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะวันนี้เตรียมมาเอาบุญกันเพียบเลยนะฮะ ถือได้ว่าเป็นวันสุดท้ายนะฮะเป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินเลยนะฮะวันนี้ 15 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นี่ เรามาทอดกฐินที่วัดบ้านโพนแคนนะครับอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นยุทธนยุทธนยุทธมาด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เตรียมนะฮะแห่ องค์กฐินเข้าศาลานะฮะเพื่อที่จะ ไปประกอบพิธีทอดกฐินนะฮะที่ศาลาวัดที่วัดแห่งนี้นะครับ นี่เป็นหอกฐินนะฮะเป็นหอกฐินที่ใส่บริวารต่างๆเข้าไปข้างในนั่นแหละนะครับ โอ้โหฟ้อนกันมาเสร็จสรรพเรียบร้อยเหนื่อยนะฮะ มีไอศครีมนะฮะมีไอศครีม รับประทานกันนะครับ <laughs> น้าต๋องน้าต๋องน้าต๋อง อันนี้ท่านประธานใหญ่นะฮะคนนี้ประธานใหญ่ ทานไอติมด้วยเหมือนกันนะครับ เห็นกล้องไม่ได้เลยนะฮะรีบๆทานไอติมนะฮะอร่อยนะฮะไอติมอันนี้อร่อยนะครับอ่ะ ดูดคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
สร้าง เอาไว้ให้พี่ไปหน่อย ยังจะได้ถ่ายรูป
และสำหรับปัจจัยในการทอดกฐินในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะนำไปสร้าง มณฑปรูปเหมือนหลวงตาสุขอิสโรนะฮะซึ่งท่านเป็น ผู้ก่อตั้งวัดบ้านโพนแคนแห่งนี้แหละนะครับ หลังจากนี้ไปนะฮะจะได้ให้ท่าน สัมผัสนะฮะแล้วก็ได้ชมนะฮะ พิธีการทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ
อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
ทั้งหลาย
มิ
และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใด สำระศีลให้บริสุทธิ์ เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่าอย่างระมัดสมุทรคือนิพพานฉะนั้นต่อไปนี้ไปให้โยมทั้งหลายทำใจให้ว่างรองรับศีลอาตมาเป็นศีลไปณบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เรียนเชิญ คุณแม่บุญ เลิศนะ เทียนธูปที่หน้ารูปหล่อของหลวงตาเพื่อจะได้กล่าวคำ ประกาศให้เทวดารับรู้ว่าคุณแม่บุญเลิศพระกฐินมาถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาต้นไตรมาสวาสนี้เพื่อประกาศให้เทวดาเทพาอารักษ์ภูมิเจ้าที่หรือว่าทิศทั้งสี่ให้รับรู้ เอาแค่แต่จีวรอย่างเดียว อีกคนหนึ่ง คนหนึ่ง ให้โยมหน้าไปทิศตะวันออกนะหน้าทิศตะวันออก
นะครับ เพื่อบูชา ทั้งสี่ทิศนะครับ พระเจ้าทั้งสี่ทิศ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้านิสงส์บริวารทั้งหลายเหล่านี้คุณพ่อพลอยทอง คุณพ่อพลอย คุณแม่บุญเลิศทองสุขพร้อมด้วย ญาติพี่น้องตลอดทั้งพี่น้องบ้านชาวบ้านนะครับทั้งหลายได้มาร่วมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสใน อาวาสกับทั้งผ้านิสงส์ บริวารทั้งหลายเหล่านี้เป็นของคุณพ่อพลอยคุณแม่บุญเลิศทองสุขพร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุก ท่าน ได้ร่วมกันตั้งอกตั้งใจ กล่าวคำถวาย องค์กฐินแด่พระคุณเจ้าณวันนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง มะยังพันเต สัปปะริวารัง กฐินะจิวะระทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้า กฐินจีวรผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้าจีวรกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ผ้ากฐินทานพร้อมทั้งผ้าอริยันสะบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คุณพ่อพลอยคุณแม่บุญเลิศทองสุขพร้อมด้วยญาติพี่น้องพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนทั้งหลายผู้มีบุญ ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลพระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกในที่ประสุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้ภิกษุทั้งปวงยอม ยินยอมให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต มีพระบรมพุทธามีพระคาถาจารย์ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้ภิกษุทั้งปวงยอมให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจได้ตามพระบรมพุทธานุญาตมีคำพระคาถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่าปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีอุปกรณ์เป็นต้นภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำกฐินภารกิจได้ตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใดจงยอมให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิ ญ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวาร ทั้งปวงนี้ข้าพเจ้าพิจารณา เห็นแล้วเป็น เห็นว่าสมควรแด่พระสาคร สมาหิโตเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อทำผ้ากฐิน ภารกิจ ในพระบรมพุทธานุญาต ถ้าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในระหว่าง ท่ามกลางแห่งสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วใช่โปรดจงยกมือสาธุการ พร้อมกันเถิด
สาธุ ใน ญาติพี่น้องทุกคนไม่แต่รวยเท่าไหร่ก็ช่างจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยล้นฟ้า ก็ไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะมาทำกฐินนี้ได้ถ้าไม่มีบุญกุศลสะสมมาแต่ภพชาติก่อนมา แบบเหมือนที่แม่คุณบุญเลิศแล้วก็คุณพ่อพลอยเนี่ยเป็นผู้มีบุญญาบารมีตั้งแต่ภพก่อนมาชาตินี้ก็เลยมาสะสมบุญบารมี อีกยิ่งขึ้นไปมาถวายพร้อมกันเลย โยม โยม
โดนนะ
แม่บเลิศมาถวาย
โดนเข้าไปเลยก็ได้ ถวายเลยโดน
ลืมหม้อหุงข้าวไม่ได้นะ ถวายพร้อมกัน เอาเต็มเลย นี่ครั้งหนึ่งเอาโอกาสได้ เดี๋ยวเราจะได้มารวมกันอย่างนี้ สาธุ ถวายนี้ด้วย สาธุ ดูไปที่คล้องเลยเนาะโอ้สาธุกระดาษสาธุกุศลแล้ว
จังมือนักดนตรีก็จังสี่แหละ
ครับเป็น การถวายเป็นการเสร็จสิ้นนะต่อไปก็ จะให้ทางคณะสงฆ์
เอาลูกหลานเอาลูกหลานเอาไป
เห็นพระเห็นเจ้าบ่ได้
ตวังวิจโยโหติจยันสุจยมังทะเลอปาราชิตาบัลลังเกสีเสปะตังวิโภคะเรอภิเสเกสัมภ
และนี่คือพิธีทอดกฐินที่วัดบ้านโพนแคน ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นกฐินสามัคคี 84 ปี คุณพ่อพลอยทองสุข 80 ปี คุณแม่บุญเลิศทองสุขนะครับ พร้อมๆกับตระกูลทองสุขและมะลิงามนะฮะ ได้ร่วมกันพร้อมๆกับพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวบ้านขวาวเอง ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาว บ้านโพนแคน อำเภอรัตนบุรีเองก็ได้มาร่วมบุญ งานกฐินในครั้งนี้นะครับ
เดียวนะคะ ในขณะที่ พระคุณเจ้าได้เดินบิณฑบาตนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจ ฟังเพื่อจะรวยต่อนะคะ ยอดเงินกฐิน ที่พี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่มา ร่วมสร้างบุญบารมีในครั้งนี้ จำนวนเงินทั้งสิ้น 169,990 บาท
ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามให้ด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ จะคอมเมนต์เข้ามาก็ยินดีนะครับ และคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนะฮะ ก็ติดตามชมได้นะฮะ ในช่องไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ